ดุแม่ดุแม่ทำไมอ่ะ เออเออเออแม่ไม่ให้อุ้มแล้วไม่ให้ใครอุ้มแล้วเออดูทุกคนด้าโมโหแม่ไงเพราะแม่อุ้มนางออกไปแล้วทีเนี้ย เออมีเด็กมาขออุ้มอยากอุ้มนาง เขาเขาไม่ยอมเขาบอกไม่เอาไม่เอาอย่างเดียวเลย <laughs> แต่ด้าก็จะบอกไม่เอาไม่เอาไม่ให้ใครอุ้มนะ พ่อห่วงตัวนะเนี่ยฮะ ให้พี่บุ๋มบิ๋มอุ้มหน่อยนะ นะ ฮะไม่ให้ใครอุ้มเลยเหรอ อ่าโอ้ยเอาสวัสดีก่อนสวัสดียามเช้าครับเร็ว สวัสดีครับทุกคน เออนางโมโหแม่ไงทุกคนแม่อุ้ม แม่อุ้มออกไปแล้วก็เลยบอกบุ๋มบิ๋มมาอุ้มแพนด้าหน่อยแพนด้าบอกไม่เอาไม่เอาอย่างเดียวเลยไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ให้ดูเลยเออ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 ไม่ให้อุ้มไม่ให้อุ้มเนาะ ให้เออให้แม่อุ้มคนเดียวเหรอ อ๋อ โอเครับรู้รับทราบนะเจ้านาย นะเจ้านายนะ อืมตอแหลนะ